ครับพี่น้องครับ บ่าวดินมาหากบกับบ่าวบอยบ่าวโตบ่าวหนึ่งไม่นิดไม่คิดครับ มันลงไปก่อนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวดิน ลืมกุญแจก็เลยย่างกลับมาหารถนะครับ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ เป็นดินกร่อยนะครับเป็นดินลักษณะขี้ท่าครับพี่น้องขี้เอียด ดินเข้มๆที่ ชาวบ้านแต่โบราณนะครับเพิ่นพากันมาต้มเกลือกันครับ นี่พี่น้อง บ่าวดินสิพาพี่น้องมาเบิ่งห้างครับ ห้างขี้ท่าหรือห้างต้มเกลือสมัยโบราณนะครับพี่น้อง เบิ่งนี่ ก็ยังเหลือไว้ให้พี่น้องเห็นอยู่ครับ บ้านพี่น้องเคยเห็นบ่ครับ นั่น ในเต่าตัวหนึ่งบ่าวดินจะเอาไปปล่อยครับ เพิ่นอยู่บวกน้ำแห้งแห้งที่โตนเพิ่นนะครับบ่าวดินสิไปปล่อย นี่ ชาวบ้านเพิ่นก็สิเจาะไม้เป็นต้นแบบนี้แหละครับ นี่ เบิ่งพี่น้องเบิ่งครับ ห้างต้มเกลือ นี่แหละครับ ตั้งแต่เขาตั้งแต่โบราณเฮา ก่อนสิเป็นเม็ดเกลือให้เฮาได้กินนะครับก็ต้องไปเอาดิน ดินที่เพิ่นขึ้นขี้เอียด หรือว่าอีกเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าขี้ท่าครับ ดินที่เป็นขึ้นซาเกลือนะครับเพิ่นก็สิเอามาใส่นี่ครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็สิเอามาใส่นี่ นี่ดินแบบนี้ครับนี่ ดินขี้ท่า ดินเข้มครับเพิ่นก็สิเอามาใส่เพิ่นก็สิมาน้ำไว้ครับ มาน้ำเพื่อให้น้ำน่ะถือกับดินครับ เพื่อละลายออกมาเป็นน้ำเกลือครับนี่หยดออกมาตรงติ่งสะดือนี่ครับเนี่ยเนี่ยนี่เพิ่นก็สิเอาไหมาตรงครับ เพื่อเอาน้ำมันไปต้ม เพื่อจะออกมาเป็นเม็ดเกลือนะครับพี่น้องผม เป็น ห้างต้มเกลือตั้งแต่เข้าตั้งแต่โบราณบ้านเฮาครับ ก็ยังคงเหลือให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ เบิ่งนี่ตัวหนึงนี่ฟังทิมแล้วครับ บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้พี่น้องเจาะไม้เป็นลำต้นเบิ่งแหน่ครับ นี่ เพื่อจะเอาดินซึ่งเป็นขี้ท่านี่แหละครับขี้เอียด มาใส่ แล้วมาน้ำ แล้วเพิ่นก็จะหยดลงอยู่ไหครับเป็นน้ำแดงๆเข้มๆครับแล้วก็เพิ่นก็จะเอาไปต้ม นี่ครับดินดินที่เพิ่นเอามาเฮ็ดนะครับผม ดินที่ต้มแล้ว นี่ครับ ซึ่งเบิดรสเข้มแล้วครับเป็นดินก้อยแล้วเนี่ยตัวนี้ครับก็กองไว้ พี่น้อง ก็ยังเหลือห้อยไว้เฮาเห็นนะครับ ห้างต้มเกลือตั้งแต่โบราณนะครับ อยู่นี่มี หนึ่งห้างครับ สองห้าง พ่อแม่เฮาพาต้ม แต่เขาแต่โบราณอู้ห้างหนึ่งพี่น้องอยู่พุ่น บ่าวดินยางมาแต่ว่าตกใจเบิดว่าแม่นโลงศพคนกินครับ <laughs> มาได้แท้เป็นห้างต้มเกลือ เบิ่งนะครับ ฮางต้มเกลือนะครับ ลมก็แห้งแห้งพี่น้องคันมาผู้เดียววิววิวนี่ก็สิแน่แนมเบิ่งก็สิเป็นตาย้านเนาะครับ มันเป็นโลงศพคนจีนเด้อครับนี่เป็นฮางต้มเกลือครับ นี่ ลมว่อยๆครับ บรรยากาศดูวังเวงใช่ไหมล่ะครับ เขตบริเวณที่เบ้าดินยางนี่ครับนี่นี่ เป็นหม่องที่ขึ้นขี้เอียดขี้ซาขี้ท่าครับ พูนมันไปทางพุ่นบ้าบอย พุ่นพุ่นอยู่พุ่น
ขึ้นมาแล้ว
บ้าบอยครับ
สวัสดีครับ
ให้พี่น้องเบิ่งนี่ หาเบิ่งยากเด้นี่
แม่ ขึ้นมาแม่
ไปบ้าบอยพี่เส้นต้นนั้นแน่นั่น หาเบิ่งยากเด้ให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้องผม ฮางต้มเกลือตั้งแต่พ่อแต่แม่เฮาครับ เบิ่งที่ละพี่น้องนี่
อันนี้ เป็นไม้ต้นเดียวลำเดียวครับผม
เจาะครับ
ไม้ต้นเดียวลำเดียวเป็นไม้ อ่าอาจจะเป็นไม้ย่าง
ไม่ว่า
ไม่ว่า
ไม่หยังก็ได้
อ่านะครับผมเป็นไม้ว่าแต่ว่า จะเป็นไม้ว่าถ้าส่วนใหญ่ครับที่มันเฮ็ดไม้ย่าง ไม้
นี่แหละ
เฮ็ด
นี่เบิ่งที่ล่ะ
ถังเกลือ
แถวนี้เป็นดินที่เพิ่นเอามากองไว้ครับก็คือ ดินที่เพิ่นขึ้นซาเกลือนะครับเพื่อจะเอามาลงในฮางนี่เนาะบ่าวบอย
แมนครับ
แล้วก็เอาน้ำมา
เอาน้ำมาใส่ครับ
แล้วก็ให้มันหยดออก
นี่ดินอันนี้ก็คือดินที่เพิ่นกวดกวดหน้าดินมานะครับ กวดหน้าดินเพิ่นก็มาวางให้เทไว้เพิ่นก็เอาน้ำมาบัดนี้ครับ
นี่ครับ ฮางต้มเกลือ ยางมีกระบอกต้มเกลือตั้งแต่พุ่นละ แม่นสามเออเอาลงคลิปให้เพิ่นเบิ่งนั่นเป็นหยังนั่นหาเบิ่งยากก็เด้พี่น้องแม่นเบิดนั่น เพิ่นเซาเฮ็ดเซาอันนี้ละเพิ่นก็ถิ่มไว้ตั้งแต่ปุ่นพ่อรุ่นแม่เฮาพุ่นล่ะครับพี่น้อง เบิ่งแหน่ครับ ก่อนจะได้เกลือเป็นเม็ดขาวๆงามๆมาแต่ว่าเกลือชนิดนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาเราไปคั้นส้มผักไปเฮ็ดปรุงอาหารต่างๆไปหมักไปดอง จะเฮ็ดให้อาหารบ่เน่าครับเพราะมันเป็นเกลือต้มครับสะอาดปลอดภัยนะครับ พี่น้องเนี่ย ไปลังเหลือห้อยเหีดห้อยเฮ็ดห้อยสร้างไว้ให้รุ่นลูกรุ่นหลานเบิ่งว่าแต่เขาแต่โบราณเฮา เพิ่นต้มเกลือต้มอันนี้แบบใดนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อพุ่นละดินเพิ่นครับดินเพิ่นเอามากองไว้ เอามักน้ำได้น้ำเกลือแล้วดินเพิ่นจืดเพิ่นก็สิเอาขวดออกมาไว้ตรงนี้ครับ ครับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องอยู่ดีมีแฮงครับสวัสดีครับ อีพ่อเพิ่นกำลังเฮ็ดเตาขี้ท่า
หมอมันอยู่นี่หมอที่ข้างนี้
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยอันที่บ้าวดินไทยเห็นนั่นครับ นี่มอง มองเพิ่นจะต้มเกลือ
บัดมันต้มบัดต้มจังมาจังมาทายเอาพวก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 
นั่นเบิ่งพี่น้อง นี่ ที่บ่าวดินให้เห็นตอนนั้นครับมาพ่ออีพ่อเพิ่นเฮ็ดพอดีครับนี่นี่นี่เพิ่นจะเอาดินมาแบบนี้ครับ การต้มเกลือของ ชาวบ้านเฮาเนาะแม่เนาะ นี่สูตรโบราณเฮา อันนี้ก็คือน้ำน้ำขี้ดินน้ำเกลือ ดิน
นี่บ้าดินบ้าดิน
อืม
บ้าโต
ครับเนี่ย
อันนี้ที่มันเป็นมันที่เอาไปบริบดไปทำมันก็เป็นเกลือนะลูกนี่มาเบิ่งนี่
นี่นะ ต้มแล้วเหรอครับนี่
อืม
หม้อนี่นี่นี่เอาตัวนี้ไปต้มนี่นี่นี่
อู้ครับแล้วพี่น้องกันมาดิ นี่ครับ กันอีบอลแล้วเห็ดตรงมา
นี่ครับ หลังจากมาดินแล้วครับหลังจากที่เอาดินมาแช่น้ำนะครับ
มาบ่ครับ
น้ำเกลือก็จะลงมาในโอ่งนี่ครับ
แล้วทีนี้ก็เอาไปต้มนะคะ
ก็ไปต้มแล้วก็จะเป็นเม็ด อื
นี่ครับไอ้ดินกับเมนิทีมมึงมันกันครับ
ม
มาซิมมึงที่ล่ะซิมบ่
กันมา บ่ทีมครับทีมมันที่เข้มอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อนไม่เงี้ยปลาเอิ้นเดี๋ยวสีเท่าเดี๋ยวสีเท่าฮะเออ
นี่บ่ครับเอามาได้นี่บ่แม่ เอามาได้นี่
เกลือสินเท่าบ่แม่
อืมคือเพิ่น ต้ม
อีบอลแล้วน้ำมาได้
อืมพี่น้องนี่อ่างนี่นี่ห้างเก่าเนาะแม่เนาะ
อืม
อืม
เกลือยังครับเกลือที่เท่า
อืมอืมเขาเอิ้นแก้วปิ้นเท่า
นี่พี่น้อง
ได้ได้คนละสาม
ครับอีบอลแล้วมันเห็ดอยู่บ่
ผู้ละสามตัวที่โจกเอา
อันนี้นะ
นี่แหละภูมิปัญญาของชาวบ้าน
ทั้งรุมเพิ่นบ่เข้มแน่นี่อย่าเสียแน่
อันไง
เนาะพ่อเนาะ
บอกบอกเขา
ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพ่อ
เออ
ภูมิปัญญาชาวบ้าน
เออ
อันขายมือละจักบาท ขายแนวใด โลละร้อยยี่สิบบ่แม่นบ่แม่นสิบสองกิโลบ่
พี่น้อง น้ำเกลือที่มาแล้วเพิ่นก็เอามาไว้ในนี้ครับ นี่ กว่าจะได้เป็นเกลือเป็น เม็ด ให้พี่น้องได้กินสะอาดสะอ้าง เฮ็ดแบบยากเลยครับอันนี้ก็คือเตาเตาไฟเฮาสิต้มครับพี่น้องครับ นี่ พ่อเพิ่นปั้นเตาขึ้นเพื่อจะต้มเกลือ เอาน้ำที่กลั่นออกจากดินแล้ว มาต้มก็สิกลายเป็นเม็ด ครับผมเขาเอิ้นว่าเกลือสินเธาว์ครับเกลือภูมิปัญญาชาวบ้านครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งครับ
เป็นเป็นกระท่อกระชังบ่ท่อละ ท่อ
พ่อเพิ่นขายโลละร้อยยี่สิบบ่แม่หรือหมื่นละ
บ่มีน้ำเลยบ่มีน้ำเพิ่มเลยเด้เนี่ย
กิโลละร้อยแปดสิบถาม
กิโลละร้อยแปดสิบ
แก่ได้คือก้นหินก้นดินนี่
ครับเราจะถาม จะจักถามมึง
ครับ
จะถามก็ได้
ดีได้แบบ
ครับ
เดี๋ยวแบบดีดีบ่มีน้ำเพิ่ม ยังไม่น้ำเพิ่มได้แก่ไปมันจะไหลแต่เช้า
ครับผม
ไปแก้วถ้าเลี้ยงแก้แล้วหมดแรงก็ กำใส่พ่อแล้วก็ใส่ถังกับถังสีใส่รถเนี่ย
ครับนี่คุณพ่อเพิ่นต้ม
แต่ว่าฉันอารถทิพหายไปบอดหมด
อ่ะพ่ออยู่ดีมีแห้งเด้อครับเด้อบ๊ายบาย ครับผม